อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มุอัลลิมะห์จะมาสอนพวกเราในใบงาน สาระภาษาไทยกันนะคะ ค่ะสำหรับใบงานหน้านี้มีคำสั่งว่าให้นักเรียนโยงเส้นพยัญชนะให้สอดคล้องกับรูปภาพ แล้วก็พร้อมเขียนพยัญชนะที่กำหนด หนูเคยทำมาแล้วนะคะ เพราะว่ามุอัลลิมะห์เนี่ยได้ให้เราทำมาแล้ว3 สัปดาห์ด้วยกัน สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 4 ก็จะ คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกับที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ให้หนูว่าตามด้วยนะคะ ซอโซ่ ซอโซ่ หนูก็หา ซอโซ่เนี่ยรูปโซ่อยู่ตรงไหน หนูก็ลากเส้นลงมาเลยค่ะ แบบนี้หนูลากให้ตรงนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปก็มาดูอีกตัวที่สอง ชอเชอ ชอเชอ ไหนชอเชอคะ ชอเชออยู่นี่ค่ะ เราก็ลากเส้นลงมา ต่อไป ต่อไป มุอัลลิมะห์จะให้เราทำเองแล้วนะคะ ต่อไปคือ ยอหญิง ยอหญิง รูป ยอหญิงอยู่ตรงไหน ให้หนูลากเส้นเลยนะคะ ต่อไปดอชฎา ดอชฎา หาภาพดอชฎาให้เจอแล้วหนูก็ลากเส้นลงไปเลยนะคะ ต่อไป ตัวสุดท้าย ตอปะตัก ตอปะตัก ให้หนูหารูปภาพตอปะตักแล้วหนูก็ลากเส้นลงไป เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคำเหมือน คำที่กำหนดอยู่ตรงไหนคะ หมายถึงว่า พยัญชนะที่กำหนดก็คือ นี่ไงที่มุอัลลิมะห์ชี้อยู่ตอนนี้ เขากำหนดมาเป็นดอชฎา ดอชฎา หนูก็เขียน ตัวดอชฎาลงในช่อง ต่อไป ต่อไป อีกหนึ่งตัวก็คือพยัญชนะอะไรคะ ตอปะตัก ตอปะตัก หนูก็เขียนลงไปในช่องตรงนี้ ในช่องตรงนี้ โอเคค่ะเด็กๆ เมื่อหนูเขียนเสร็จแล้ว เวลาหนูเขียนให้หนูพยายามเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ <coughs> แล้วก็เขียน หัวให้กลมๆนะคะ แล้วหนูเสร็จแล้วหนูระบายสีภาพ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาอย่างไลน์มุอัลลิมะห์นะคะ ต่อไปมุอัลลิมะห์จะพาเราไป ยังมีอีกหนึ่งใบงานนะคะ ในสาระภาษาไทยเหมือนกัน นั่นก็คือ ในเรื่องของ การอะไรคะ การฝึกอ่านพยัญชนะเสียงต้น พร้อมเขียนคำให้ตรงกับภาพแล้วระบายสีภาพ มาดูกันค่ะ ว่าเสียงต้นเนี่ยคืออะไร คือตัวอะไร พยัญชนะอะไร หนูมาดูช่องตรงนี้นะ แล้วอย่าลืมว่าตามมุอัลลิมะห์ด้วยนะคะ เสียงต้น ของวันนี้ก็คือ ตอเต่า ตอเต่า หนูว่าตามด้วยนะคะ ตอเต่า ตอแตงโม ตอแตงโม ตอตา ตอตา ต่อไป ตอต้นไม้ ตอต้นไม้ ตอตะปู ตอตะปู ต่อไปตัวสุดท้าย ตอตู้ ตอตู้ เอาละค่ะเด็กๆ จากนั้น เมื่อเราอ่านเสร็จแล้ว ให้หนู มาเขียนคำให้ตรงกับภาพเลย ภาพนี้คือภาพอะไรคะ คือภาพตอเต่า หนูก็เอาคำตอเต่า คำอ่านตอเต่ามาเขียนในช่องตรงนี้ได้เลย ต่อไปภาพนี้คือภาพอะไรคะ ตอแตงโม ตอแตงโม เมื่อกี้คำว่าแตงโมอยู่ตรงไหนคะ หนูก็มาเขียนในช่องตรงนี้เลย ต่อไปภาพนี้คือ ตอตา ตอตา คำว่าตาอยู่ตรงไหน คำว่าตอตา อยู่ตรงไหน หนูก็มาเขียนในช่องตรงนี้เช่นเดียวกัน ต่อไปภาพนี้คือ ตอต้นไม้ ตอต้นไม้ หนูก็มาไปหาคำว่าต้นไม้ที่มุอัลลิมะห์ได้ชี้ไว้แล้วเมื่อกี้อะค่ะ หนูก็มาเขียนลงในช่องตรงนี้ นะคะ ต่อไป ภาพนี้คือ ตอตู้ ตอตู้ คำว่าตู้อยู่ตรงไหน หนูก็เอามาเขียนในช่องตรงนี้ ต่อไปสุดท้าย ตอตะปู ตอตะปู เอาคำว่าตะปูมาเขียนลงในช่องตรงนี้ เสร็จแล้วให้หนูทำยังไงคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนคำให้เต็มบรรทัดหัวโตๆกลมๆ เสร็จทีนี้เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เราระบายสีภาพให้สวยๆนะคะ จากนั้นให้เราถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาอย่างไลน์มุอัลลิมะห์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะห์ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ